สวัสดีค่ะ เปิดฟ้าสวรรค์ วันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรื่อง จงให้ความสว่างของท่านได้ส่องประกาย ข้อท่องจำ จงให้ความสว่างของพวกท่านส่องไปต่อหน้าคนทั้งปวงอย่างนั้น เพื่อว่าพวกเขาจะได้เห็นบรรดาการงานที่ดีของพวกท่าน และจะได้สรรเสริญพระบิดาของพวกท่าน ผู้ซึ่งทรงสถิตในสวรรค์ มัทธิวบทที่ห้าข้อที่สิบหกอ่านกิจการบทที่ สิบสาม ข้อที่ สี่สิบห้าถึงห้าสิบสอง อ่านพระคัมภีร์ในหนึ่งปีหนึ่งพงศาวดาร หนึ่งถึงสอง เนื้อหา ในยอห์นบทที่เก้าข้อที่ห้า พระเยซูคริสต์ตรัสว่า ตราบใดที่เราอยู่ในโลก เราเป็นความสว่างของโลก พระองค์ยังตรัสในมัทธิวบทที่ห้าข้อที่สิบสี่ว่า ท่านทั้งหลายเป็นความสว่างของโลก นครซึ่งอยู่บนเนินเขาจะถูกปิดบังไว้ไม่ได้ ถ้าท่านเป็นลูกของพระเจ้าแสดงว่าท่านก็มีคุณสมบัติที่เหมาะสมที่จะถูกเรียกว่าความสว่าง พระเยซูตรัสต่อไปว่า จงให้ความสว่างของพวกท่านส่องไปต่อหน้าคนทั้งปวงอย่างนั้น เพื่อว่าพวกเขาจะได้เห็นบรรดาการงานที่ดีของพวกท่าน และจะได้สรรเสริญพระบิดาของพวกท่าน ผู้ซึ่งทรงสถิตในสวรรค์ มัทธิวบทที่ห้าข้อที่หนึ่ง สิบหกทุกสิ่งที่พระเจ้าทำ พระองค์ทรงกระทำอย่างยอดเยี่ยม นั่นหมายถึงการส่องแสงของพระองค์นั้นไม่ธรรมดา พระองค์ต้องการให้ท่านได้เปล่งประกายเป็นพิเศษด้วยเช่นกัน พระเจ้าต้องการให้ท่านเปล่งประกายเหมือนโจเซฟในปฐมกาลบทที่ สี่สิบเอ็ด ข้อที่หนึ่งถึงสี่สิบสี่ เมื่อโจเซฟแก้ความฝันของฟาโรห์ ฟาโรห์กล่าวว่า เราจะหาคนเช่นนี้ซึ่งมีพระวิญญาณของพระเจ้าสถิตอยู่ในนั้นไม่ได้ พระเจ้าต้องการให้เราเปล่งประกายเหมือนโมเสสในกันดารวิถีบทที่ สิบสอง ข้อที่สาม พระคัมภีร์กล่าวว่า ไม่มีใครถ่อมใจเท่าโมเสส เขาเปล่งประกายในความถ่อมใจของเขา พระองค์ต้องการให้เราเปล่งประกายเป็นเหมือนเดโบราห์ในผู้วินิจฉัยบทที่สี่ ข้อที่หนึ่งถึงสิบสี่ เมื่อถึงเวลาออกรบ แม้แต่นายกองก็พูดว่า ฉันจะไม่ไปหากเดโบราห์ไม่มาด้วย และเธอก็ไปกับเขาพระองค์ต้องการให้เราเป็นประกายเหมือนดาเนียล ในดาเนียลบทที่หก ข้อที่หนึ่งถึงสาม พระคัมภีร์กล่าวกับเราว่า แม้มีคนสามคนที่ได้รับเลือกให้ดูแลเจ้าหน้าที่คนอื่นๆของอาณาจักร แต่ดาเนียลก็ยังเก่งกว่าพวกเขา ด้วยพระวิญญาณที่ยอดเยี่ยมในตัวเขา เขาส่องประกาย ตอนนี้ในฐานะคริสเตียนเราจะเปล่งประกายด้วยการแบ่งปันข่าวประเสริฐและเปลี่ยนมนุษย์ให้ชอบธรรมโดยฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ในกิจการบทที่หก ข้อที่หนึ่งถึงแปดบางคนได้รับเลือกให้เป็นมัคคนายกแบบต้นฉบับ แต่ถ้าวันนี้ข้าพเจ้าถามว่า ใครคือหัวหน้าของคณะประสานเสียงหรือ ใครคือผู้คนแห่งชัยชนะหรือ ใครคือผู้ที่เคารพให้เกียรติหรือ ท่านก็มักจะพูดว่าฉันไม่รู้ พวกเขาเป็นหนึ่งในเจ็ดมัคคนายก พวกเขาได้ถูกเลือกแต่ไม่ได้ส่องประกาย พระเจ้าทรงเลือกท่านให้เปล่งประกาย หากท่านได้เปล่งประกายอย่างเจิดจ้า เพื่อพระนามของพระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพ จะได้รับการสรรเสริญอย่างต่อเนื่องในชีวิตของท่าน ประเด็นสำคัญ พระบิดาได้โปรดขอให้ข้าพระองค์ได้เปล่งประกาย ฉายแสงเพื่อพระองค์ด้วยเถิด ที่มาเปิดฟ้าสวรรค์ ผู้เขียนสบ อี เอ อเดโบเย จัดทำโดยคริสตจักรแห่งการทรงไถ่คริสเตียนของพระเจ้า